เมื่อผมเหลือคนเดียวในตี้ เราต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับ เออ บอกตัวเองว่าใจเย็นๆ นี่เป็นไงเล่า ยิงกันไป พวกเองยิงกันไป เดี๋ยวข้าจะไปเก็บกวาดที่หลัง เออ พันยาไปหนึ่งกลุ่ม นี่ฮะ ใส่เก็บแต้ม ใครเข้าใจสิ่งนี้บ้าง สำหรับสายที่เล่นไม่ตึง สายที่เล่นไม่โหด นี่เข้าวงมาแล้วหนึ่งกลุ่ม ตะมุตะมี ติ๊กตัก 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 ยิงกันไป ยิงกันไป เดี๋ยวข้าจะไปเก็บกวาดทีหลังเอง จริงๆอ่ะ อันเนี้ยพี่สุ่มมานะ แต่ว่าเพื่อนอ่ะชุบพี่ลงมาได้ ไม่งั้นก็ตุยกันหมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาแชมป์มาให้พวกเอง จะเอาแชมป์ให้พวกเอง คอยดู นะ นิ่งไว้ นิ่งไว้ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ความใจเย็นนี่แหละ จะทำให้เราพาชัยชนะ ทุกคนว่าพี่จะได้ไหม ตังยัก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 เฮ้ย ฟาร์มของก่อน ฟาร์มของก่อน นี่แหละ เฮ้ย ฟาร์ม เอา เอา ฟาร์มของน้ำไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ เออ งับให้
Team Wipeout.
นี่เป็นไงเล่า เป็นไง ตึงไหม มันมาแล้ว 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 งับให้